อุ้ยท่าแปลกมากเลยอ่ะอุ้ย ใช่หยงชุนยิปมันอ่ะอุ้ยหยงชุนกับ boxing อุ้ยเร็วมาก คนนี้เดินทางมาไกลมากมาจากที่ไหนครับ
มาจากหัวหินครับผม
หัวหินหัวหินนี่คือประจวบใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับผม
คิมก็ตามกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
ก็
FC อยู่ครับ
โอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
วันนี้น่าจะโดนนวดอยู่ครับ <laughs> โอ้ยคนละทรงเลย
เน่ เดี๋ยวนะฝึกอะไรมานะ
เคยฝึกหย่งชุนมาเมื่อ2 ปีที่แล้วครับผม
หยงชุนนี่คือเข้าไปฝึกใน
ในเจ๊แบงค์หยงชุนแบงคอกไทยแลนด์ครับ
อุ้ย อุ้ยหยงชุนกับ boxing ใครนวมหลุดจัดการหน่อย อุ้ยท่าแปลกมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยใช่หยงชุนยิปมันอ่ะ อุ้ยหยงชุนกับ boxing อุ้ยเร็วมาก โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวพยุง
ก็ใส่รองเท้านี้มาด้วยอะ
เจ็บใช่ไหม
ขอยอมก่อนครับผมเหนื่อย
โอเคเขาล้มอันนี้ accident
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากครับ ครับไม่ยากอยู่ใส่รวมยากอยู่
ว่างๆมาอีก ว่างๆมาเที่ยวอีก
ครับผม
มาซ้อมกันบ้างดิสวัสดีครับ
มาครับ